ทำอะไรจ๊ะ หนูลงไปทำอะไรคะ หนูลงไปในเรือเหรอคะมาทำอะไรกัน มารอเจ้าของเหรอคะ แล้วเจ้าของหนูไปไหนล่ะ ได้กินอะไรหรือยัง แล้วเจ้าของหนูไปไหนคะ เห็นหนูขึ้นไปบนเรือเมื่อสักครู่นี้ แล้วเจ้าของหนูไปไหนล่ะหนูโอ้มัน ไม่เราไม่รู้จักกันนะนี่แล้วแล้วทำแบบนี้เลยเหรอเราไม่รู้จักกันนะ เราน่ะไม่รู้จักกันเลยกระโดดขึ้นมาเลยเองนะ แล้วหิวข้าวไหมล่ะได้กินอะไรหรือยังไม่ได้ห่อข้าวมาด้วยโอ้ถ้ามี มีอะไรมานะเอาให้เองกินแล้วป่านนี้ เองนะมีชื่อไหม ชื่ออะไรคะ หืม ชื่ออะไร มันน่ารักดีนะนี่ น่ารักนะเรานะหืม ชื่ออะไร มีชื่อไหม หืม มีชื่อไหมล่ะไปอยู่บนเรือ เมื่อกี้นี่รอรอเจ้าของเลยเจ้าของเองไปไหนหืมหืม เจ้าของเองนะไปไหน เองทำไมเองไป ขึ้นบนเรืออะไรไม่กลัวเรือเรือมันจมเหรอฮะไปแล้วปะกลับบ้านแล้วนะไปเอาลงแล้วลงลงลงจะกลับบ้านแล้วนะ ไปลงไปเอาไม่ลงเหรอคะเอาลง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 ไปกลับบ้านแล้ว อ่าลงแล้วไม่ลงเหรอ ทำไมถึงไม่ลงล่ะไปเอาลงไปอ่าจะกลับบ้านแล้วไปแล้ว